โอ้ มาแล้วครับสมาชิกใหม่ครับ มาซะโหดเลยนะพี่น้องเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็ตกใจหมดเลยนะ โอ้เสียอันมาเองแล้วครับ โอ้ โอ้ <laughs> โอ้สวยครับสวยสวยจริงๆ เล่งนานลังกระตรึบเหรอ เฮ้ย ไปนางเอกเอ็มวี นางเอกเอ็มวีไป <laughs> โอ้ยโอ้ยมาโรยห้าซับ <laughs>
รอวะรอวะ เข้ากองไปจับ
สายโหดเบิ้ลตับสับระเบิด นี่ครับ นี่ก็พี่อันมาส่งถึงที่เลยนะพี่น้องนี่ มากับเจ้า เอส เจ็ดร้อย สายหล่อครับ ขนมาครับ เดี๋ยวก็จะเอารถลงก่อนครับแล้วก็เตรียมไหว้แม่ย่านางครับที่โกดังครับ มึงโอ้ รอแท้วะ นี่ครับเป็นไงบ้างครับพี่น้อง สวยไหมครับสวยไหมครับ นี่ผมก็เพิ่งเห็นเต็มๆนะ อ๋อ ถังน้ำมันเปลี่ยนสีใหม่นะครับเป็นสีดำตอนแรกเป็นสีเหลืองครับ ไฟเป็นสีดำคืนแล้ว เอ้า ไอ้คริส ถังน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีดำเหรอ
นี่ อ๋อใครเปลี่ยน
ไม่รู้หนู
ไม่เป็นไรครับ ตอนแรกมันสีเหลืองไง
เออ
เหลือสีดำ
เล็กเล็กกว่าเดิมใช่ไหม
ไม่รู้เลย
เล็กกว่าเดิม
ไม่เขาทำสีเลยสีดำ ไปอยู่
โอ้สงสัยมาแรงอ่ะไฟลัง
วุ่นเรียเลยอ่ะทีมงานเนี่ย
ระบักหมดเลยอ่ะ ก็โดยรวมๆก็สีถือว่าสวยครับเป็นสีชมพูมุกม่วงนะครับที่ผมสั่งไป
เด็ด ที่เด็ดจะรอง
เนี่ย มาเมื่อกี้ขับมาเมื่อกี้ก็ ชาวบ้านก็ตกใจพอสมควรนะ
เขาถ่ายรูปไปด้วย
เดี๋ยวรถลงก่อนครับเดี๋ยวเราจะเอาไปไหว้แม่ย่านางทางโกดังนะครับ ก็เตรียมรถเตรียมอะไรเตรียมของเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วครับรถก็จอดพร้อมหน้าพร้อมตากันครับ นี่รถทำมาหากินทั้งหมดก็จะอยู่ที่อีกโกดังหนึ่งนะครับเตรียมการรอต้อนรับน้องใหม่ เข้าสู่อ้อมอกอ้อมใจครับของทีมงานครับ โอ้ โอ้
เออ เฮ้ยถ่ายรูปแบบนี้ดีกว่า
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูภาพรวมๆครับการส่งรถ <laughs> นี่ครับพี่เลิฟครับพี่เลิฟ พี่เลิฟรถดัมซิ่งครับ <laughs> โอ้ รออยู่ แจ๋วเลย ของแท้ครับ ระวังรถมอไซค์ข้างหลังเด้อ อ่ะเดี๋ยวเรามาสอบถามสายมึนครับว่าจะเป็นยังไงครับ
เออแตรต่อยังบีบให้ฟังหน่อยสิ
เดี๋ยว ดูโสมหน้าหน่อยดิ มันเป็นยังไง
นั่น
ยิ้มดีครับ
บีบแตรฟังหน่อย โอ้งาน บอกให้บีบแตรฟังหน่อยลงมาก่อนต่อยัง แตรอ่ะ
ต่อแล้ว
ตอนแรกไปบีบฟังหน่อย
พี่ไม่เป็นสัตว์ชานะ
<laughs>
ไปเลยไปเทเลอร์เนี่ย ไอ้คู่อ่ะ
เฮ้ยแพ็คคู่
เฮ้ยลองหน่อยเดียวเฮ้ย
เออไม่ลอง
<laughs> นี่ครับเสียงก็โอเคครับ เอา ไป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  ไปไป หลังก็สวยดีครับลายเงาเงาคมคม อะไรป๋า ป๋าเป็นไรป๋า
ไปหาไปรถ ไอ้เพชรขึ้น โอ้ ปืนใจอยู่เลยเลย
<laughs> ครับหลุด
ไปไปเซ็นสัญญาอยู่นู่น พี่เดี๋ยวไปเซ็นสัญญาข้างในด้วย
ไปเดี๋ยวผมไปด้วย เอ้ย
มึงอยากดังเหรอ
คนคืนเขานอน
เฮ้ยคริสมาขับไป เออต้องให้พี่ขับไม่เป็นหรอก เดี๋ยว เดี๋ยวเออได้ได้
โอ้แอร์เย็นมากเลยครับ อ่ะเดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยวเราไปกับสายมึนนี่แหละโอ้ยิ้มไม่หุบเลยยัดแค่ เป็นไงบ้างครับ เห็นตัวจริงแล้วโอเคไหมครับ หลังจากที่
ว่ากระจกมองไม่เห็นเลย ก็เอากระจกข้างในหน่อยดิ ตัวใหญ่อะ
เฮ้ยน้ำน้ำ
โคตรแรงเลยว่ะ
นี่ครับก็ข้างในก็ จะประมาณนี้ครับมุมมองการดูกัน
บอกอย่างเนาะ
ไปเลย เย้
<laughs> คลาย
แรกๆเขาก็ต้อง เบาๆนะครับนี่ ภายในก็เป็นภายใน วี ไอ พี ครับสีน้ำตาล
สวยเนาะ
ถือว่าสวยอยู่ครับเอาจะสามชาให้ยายดูหน่อย เออ ตา ตามาดูแล้ว นี่ครับนี่ครับ ป๋าใหญ่ครับ แบ็คใหญ่ของเราครับนี่โบกรถเองเลยครับโอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะพี่น้อง เอาอีกสักช็อตสิ
ว่าจุลบ้าน
ทำไม
เคบเหรอ
เดี๋ยวขอลงก่อนแป๊บนึง
ไปโบกรถด้วย
อ่ะ ไปครับเดี๋ยวโบกเข้าช่องก่อนครับ เฮ้ยไปโน่นหน่อย หักเลยหักเลย เลยเลย โอ้ เอ๊ะจะนาบ สวยงามครับ โอ้กองทัพมดมาจากไหนเยอะแยะแต่แปะขายหมูแต่ละคนมีแต่กล้องเลย
ภายในคือเราก็
ภายใน วี ไอ พี
เออในในผมตา
นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับเมื่อก่อนนี้จะเป็นถังสีเหลืองครับเสียอันน่าจะเปลี่ยนสีให้ครับเป็นสีดำ
รถตาดูตามาแล้ว
บางฝุ่นก็โหโหดจัด
ตา
บักเอฟเลยครับ นี่ครับ เป็นไงแม่ โอเคไหม มาถ่ายข้างหน้าวะ อ่ะถ่ายไปถ่ายให้
ภายในก็เราแวบเลยตับดาว
หนึ่งสอง โอเค <laughs> นี่ครับก็ รถภายในโกดังครับก็จะประมาณนี้ครับนี่ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับนี่ก็เตรียมงานเตรียมอะไรที่จะ ไหว้แม่ย่านางกันครับนี่ ได้เลิกได้ยามอะไรแล้วเตรียมของเตรียมอะไรเรียบร้อยครับ นี่ครับก็จะมีรถ รถของครอบครัวนะครับที่ร่วมสร้างกันมาครับก็จะมี นี่ครับทั้งหมดนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปอะไรมาอัปเดตเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ